สวัสดีครับมือใหม่สร้างวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการซ่อมปั๊มน้ำของผมที่มันมีปัญหาว่าเวลาเสียบปลั๊กแล้วไฟมันเข้าแต่ว่าตรงใบพัดมอเตอร์ตัวนี้มันไม่หมุนนะครับซึ่งก็จะเป็นปั๊มน้ำของยี่ห้อมิตซูบิชิ ที่ผมเข้าใจก็คือว่าน่าจะเป็นแรงดันประมาณหนึ่งร้อยวัตต์นะครับก็เป็นปั๊มเก่าที่ผมมีการถอดออกมาก่อนหน้านี้ประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วแหละแต่เนื่องจากว่าครั้งนี้ผมต้องการที่จะนำไปใช้งานนะครับ
อาการก็คือหลังจากที่ผมมีการเสียบปลั๊กไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไฟมันเข้ามอเตอร์ครับแต่ว่าใบพัดมอเตอร์เนี่ยมันจะไม่หมุนจะมีเสียงดังแบบนี้นะครับ
ผมก็ลองนำไขควงแบนมาทำการหมุนตรงแกนใบพัดตรงจุดนี้ดูครับก็ปรากฏว่ามันติดแน่นไม่หมุนเลยนะการถอด cover ครอบตัวใบพัดมอเตอร์ออกมาดูครับว่ามีอะไรติดที่ตรงใบพัดด้านในหรือเปล่าโดยใช้ไขควงแฉกในการที่ขันสกรูสองตัวนี้แล้วดึงออกมานะครับถอด cover มาดูแล้วก็พบว่าไม่มีอะไรติดที่ตรงใบพัดนะครับแต่ว่ามันหมุนติดด้วยตัวของมันเองผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของสนิมที่อยู่ด้านในหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่มันไปอุดตันตรงใบพัดด้านในนะครับผมก็จะลองทำการถอดตัวฝา cover ฝั่งมอเตอร์ตรงด้านนี้ออกดูนะครับโดยใช้ประแจเบอร์สิบในการที่จะขันน็อตสามตัวตรงจุดนี้ออกมาคลายน็อตออกมาแล้วก็จะใช้ไขควงแบนในการที่จะมาแงะตัวฝาประกบปั๊มออกมาลักษณะแบบนี้นะครับการถอดฝาประกบปั๊มออกมาแล้วครับก็เห็นว่าตรงใบพัดด้านในเนี่ยมันมีเศษขี้โคลนติดเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุในการที่จะทำให้ตัวแกนใบพัดเนี่ยมันล็อกในครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาหาวิธีการแก้ไขกันในคลิปต่อไปครับ